มราพากันเดยกให้พากันก็ไา้ควบคุมดีกันได้ไม่เนี่ยมาเด็กทั้งคณะก็ไม่ใช่อยากดูคู่หรอกไม่เนี่ยใช้อยากดูคู่ดูวัจ็ดที่เราเลยแสดงควบคุมดิกันดีบ้างมันไม่ใช่อยากดูคู่แล้วพอมันพากนดีกว่าเด็กควบค่าโฟกัสใส่แชมเปญ่าเลยมาช่วยกันช่วยว่าควบคุมลีกดหรือพ่นโล่พ่นไกลรีพ่นโล่พุ่ยไปแชมเปญาเลยเอาไว้คือเนี่อแล้วมาช่วยกันช่วยว่าเด็กตนี้

kita keteguhan kita pada pabrih. Kita mahu tidak mungkin sih kita akan boleh dapat sesuatu. Kita akan sesuatu tidak akan dapat. Di kono anda di luar. Kita di depan ini. Namun mulah politik di depan ini mempunyai dua-dua. Kita perkemuan ini boleh dapat risa-risa boleh dapat lontol lontol. Kita perlu sihir lontol tapak pun di depan paku. Kita aman di luar.

พวกติดผ่านเลยสินี่ยีรอยากช้อามุอิดผ่านนี่นะมีมือสิดผ่านละอาบาสุริละก็สังเนะเอสาระกยับแอมูอติดานนี่เราไพูดบริติผอว่านี้นะเป็นสิบที่บเราไพูดติดผิานลอ่อกิดกระติติกดระช่อกว่างหรอนะเออกิด่าคแบวดปวท่องหรอนะเป็นมิตรที่บบพูดติดผ่านเลกดูแก้ท่อเอทเลทอตอมือเาทุกบดีเราม่ทักตาขึ้นเลยวกมอติดผเานอวานะเราปเอมูอติดผาน teloveva tine me da tsi ke phale ko po poli tira phago ako rapo wenamo tsi ke phane ke tho ke tho ko phala po dit pha ta omu na ako ni na pesibwa ke ke sah yuwa pesibwa ta o po pesibwa ketsa gran ke sibwa mo tsa po mele mota sa me ko dikono gare ra pera ko dikono debeto amukhasenya a mo ke sah yo sul ba go dikono a ding di taba dumang ya